สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเดิมนะคะ ในรายการยั่วน้ำลายรายการดีๆที่มีแต่ของอร่อยทางช่องแปดเจริญเคเบิลทีวีทุกวันและเวลาเดิมแบบนี้ค่ะ เมื่ออดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก่อนที่ผู้หญิงไทยหลายๆคนจะออกเหย้าออกเรือนไปนะคะ ทางผู้ใหญ่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการสอนเสน่ห์ปลายจวักให้กับผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหาร เพื่อมัดใจฝ่ายชายนั่นเองค่ะและในวันนี้ค่ะต้อมก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาดูสุดยอดปลายจวักค่ะ ของอาหารอร่อยแบบไทยๆเรานะคะ นั่นก็คือสุดยอดผัดไทยโบราณของร้านเส้นสายปลายจวักนั่นเองนะคะ ที่อยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะ คุณผู้ชมว่าปลายจวักผัดไทยสุดยอดร้านโบราณร้านนี้นะคะ จะมีรสชาติอร่อยสักแค่ไหนเดี๋ยวต้องตามต้อมไปชมกันเลยค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยายมาแล้วที่พร่ำสอนให้กับผู้หญิงทุกคนว่าจะต้องมีเสน่ห์ปลายจวักจะได้เป็นที่รักของใครต่อใครอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของร้านเส้นสายปลายจวักเขาล่ะค่ะเพราะเจ้าของร้านนี้มีปลายจวักในเรื่องของผัดไทยกระฉ่อนดังไปทั่วกรุงเทพกันเลยทีเดียวทั้งดารานักแสดงคนดังในสังคมต่างตบเท้ามาชิมกันแล้วทั้งนั้นรสชาติผัดไทยของที่นี่หอมอร่อยกลมกล่อมลงตัวด้วยเครื่องปรุงที่ทางร้านปรุงให้แบบเสิร์ฟร้อนๆแล้วทานได้เลยไม่ต้องปรุงเพิ่มให้เสียรสชาติค่ะเมนูอื่นก็หน้าตาน่ารับประทานทั้งนั้นเพราะว่าร้านนี้เป็นปลายจวักจากชาววังที่รุ่นคุณแม่ถ่ายทอดมาให้เจ้าของร้านค่ะ
เห็นปลายจวักของร้านเส้นสายปลายจวักไปแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเต็มเต็มตาเลยนะคะเห็นแล้วอิจฉาจังเลยอยากมีปลายจวักเก่งๆแบบนี้บ้างนะคะจะได้ทำอาหารอร่อยๆค่ะอย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะคะคุณผู้ชมถ้าใครไม่มีปลายจวักในวันนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าต้อมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปล้วงเอาปลายจวักเพื่อมาทำอาหารอร่อยๆมัดใจใครหลายๆคนกันเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ